สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับมีข่าวมาแจ้งด่วนชาวนาและเกษตรกร วันนี้วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ ก็นำข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยามาบอกพี่น้องชาวนาและเกษตรกรทั่วประเทศไทยนะครับ 22 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ ประเทศไทยจะเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการ อันนี้ก็เป็นข่าวจาก กรมอุตุนิยมวิทยามาบอกนะครับขณะเดียวกันนะครับถ้าถึงฤดูร้อน ก็ให้ระวังพายุฤดูร้อนเอาไว้ด้วยนะครับช่วงนี้พายุฤดูร้อนจะมาแล้วนะครับล็อตแรก ข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้โพสต์ทาง Facebook กรมอุตุนิยมวิทยาเขาบอกว่า 23-25 กุมภาพันธ์ 69 ประเทศไทยตอนบนเตรียมรับพายุฤดูร้อนระวังฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าผ่าลูกเห็บตกบางแห่งนะครับพื้นที่ที่ต้องระวังนะครับ 23-25 กุมภาพันธ์ 69 พายุฤดูร้อนก็มีภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อย่าอยู่ใกล้ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงอย่าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่อย่าอยู่ในที่โล่งแจ้งนะครับเพราะขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงอาจโดนฟ้าผ่าได้ถ้าอยู่ในที่โล่งแจ้งก็ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ ชาวนาและเกษตรกร ก็มีข้อมูลเตือนภัยมา พายุฤดูร้อน 23-25 กุมภาพันธ์ 69 ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตก ฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับโปรดระมัดระวังนะครับ พืชไร่นาข้าวนะครับตรวจสอบคันนาและทางระบายน้ำใช้เชือกผูกโยงลำต้น งดใส่ปุ๋ยก่อนฝนตกหนักเฝ้าระวัง โรคหลังฝนนะครับ ในขณะที่พืชสวนไม้ผลนะครับ ค้ำยัน กิ่งไม้ผลตัดกิ่งที่แน่นทึบออก ระวังผลร่วงจากลมแรงหลีกเลี่ยงฉีดพ่นสารเคมีช่วงลมแรงนะครับปศุสัตว์ครับตรวจสอบหลังคาโรงเรือนนะครับ ย้ายสัตว์จากพื้นที่เสี่ยงระวังโรค สัตว์ช่วงอากาศแปรปรวนนะครับเตรียมน้ำสะอาดสำรองนะครับ ประมงเสริมความแข็ง แรงคันบ่อนะครับ ตรวจสอบกระชังเฝ้าระวังคุณภาพน้ำหลีกเลี่ยง ออกเรือช่วงพายุนะครับช่วงมีพายุข้อควรระวังนะครับหลีกเลี่ยงการอยู่กลางแจ้ง นะครับเพราะ ขณะที่ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงอาจจะมีฟ้าผ่าได้รับอันตรายได้หลีกเลี่ยงการอยู่กลางแจ้งนะครับแล้วก็เก็บอุปกรณ์การเกษตรให้ปลอดภัยนะครับแล้วก็ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและดูข่าวพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับช่วงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วน ข่าวจากส่วนอุตุนิยมวิทยาเกษตรนะครับ ของกรมอุตุนิยมวิทยาเขาฝากเตือนพี่น้องชาวนาและเกษตรกรมาครับ ทั้งหมดคือเรื่องมาแจ้งด่วนพี่น้องวันนี้ครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ